ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะพูดสิ่งที่หนูคิดว่าสังคมไทยคิดอย่างไร กับการที่หนูนำเสนอป้ายรณรงค์หยุดในวันสงกรานต์ในป้ายของหนูเขียนว่าหยุดอนาจารทุกเพศทุกวัย ซึ่งมีผู้คนมากมายมาออกความคิดเห็น มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่เห็นต่าง บางคนบอกว่าหนูแต่งตัวออกมาเชิญ บางคนบอกว่าแต่งตัวแบบนี้จะไม่โดนอนาจารได้ยังไง หนูอยากจะบอกว่าที่หนูแต่งตัวแบบนี้เพราะหนูอยากแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแต่งตัว บางครั้งอาจจะไม่ถูกใจใคร แต่มันคือสิทธิเสรีภาพของเขา และคุณควรเคารพ ต่อให้คนคนนั้นจะใส่ชุดบิกินี่มาเล่นน้ำ คุณก็ไม่สามารถไปลวนลามหรือทำอนาจารเขาได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือเพศไหน ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ในการแต่งตัว และไม่มีสิทธิ์ไปอนาจารใคร ขอบคุณค่ะ